กราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะไปแถวอะไร ป่ากลางกรุงไปเที่ยวนะฮะ อยู่แถวกรุงเทพไม่ไกลห่างจากบ้านเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปไกลนะจะไปถ่ายวิวแถวธรรมชาติตามป่านะฮะ เดี๋ยวไปชมกันว่าป่ากลางกรุงมันเป็นยังไงฮะไปดูหอคอยด้วยหอคอยชมป่าก็มีนะ มาวิ่งงานแถวบางนาฮะวิ่งงานเสร็จแล้วก็เลยจะแวะสักหน่อยแวะไปพักร่มๆสักหน่อยฮะ แถวนี้อากาศดีนะฮะอากาศเย็น ไม่มีรถติดเท่าไหร่ แต่แถวบางนารถติดอยู่นะรถยังติดอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเส้นที่เรียกว่าเส้นถนนตรงนี้เรียกว่าเส้นถนนแฝงดอกไม้นะแฝงดอกไม้ที่จะไป ศูนย์ศึกษาธรรมชาติการเรียนรู้ป่ากลางกรุงอะ อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวไปชมกันมันมีหอคอยชมเมืองด้วยนะชมป่าชมวิวอะไรต่างๆก็มีนะ วันนี้ขับ R15 มานะฮะ MSX ไม่ได้ขับออกมาเอาไปเก็บนะ นี่ตอนมาจากทางมาลายเห็นรถชนกันถึง5คันรวดเลยนะชนกันนะตอนรถติดชนกันประมาณ5คันติดๆเลย ชนกันไม่ค่อยแรงนะแต่มันยุบหน้ายุบไปหน่อยฮะเห็นเขาชนกันยาวเลย ตอนเช้าในเวลาเร่งรีบด้วยนะฮะประมาณ 8-9 โมงเช้านี่โอ้โห คนเร่งรีบด้วยรถก็ชนกันขับกันเร็วมากเลย เดี๋ยวเราจะกลับรถวนลอดใต้สะพานฮะ
ใส่หมวกแล้วใหญ่มั้ง
Facebook ผมมีนะต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะฮะ Facebook ก็เข้าไปชมในติดตามในเฟซก็ได้ช่องทาง YouTube ก็ติดตามได้ฮะต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะฮะ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวช่องทาง YouTube ฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
จะบอกน้ำท่วมอุโมงค์
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ศูนย์การเรียนรู้ป่ากลางกรุง เดี๋ยวลอดใต้สะพานฮะ
หัว ระวังหัว เฮ้ยไม่สูงขนาดนั้นหรอก
R15 คนซ้อนข้างหลังนี่สูงมากเลยนะ
ไม่ถึง
หัวจะติดเปล่าเนี่ยคนซ้อนนี่สูง
ก็ไว้ก่อนก็ดีเดี๋ยวหัว
นี่ลอดอุโมงค์ใต้สะพานฮะเป็นทางกลับรถนะ
ตัวก็เล็ก
ดูเส้นทางนี้เงียบสงบดีนะ ขี่โล่งๆดี
ใช่ซอยนี้ป่าวะ
สบายเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะหาเลี้ยวเข้าซอยนี้นะฮะ จากเส้นแขวงดอกไม้เราก็จะเข้าขวานะฮะ เข้าขวาไปที่ ไอ้ที่ว่าโครงการป่ากลางกรุงอะไรนั่นนะ เดี๋ยวไปชมวิวกันนะครับ วันนี้ไม่ได้ขี่ไปไกลขี่ใกล้ๆนะ เพราะว่า เหนื่อยนะฮะ ไกลๆพักร่างกายก่อนนะ วันนี้วอร์มร่างกายก่อน เดี๋ยวรอบหน้าจะไปไกลๆนะฮะ จะไปเที่ยวกันต่างจังหวัดเลย เพราะว่าวันนี้ก็วิ่งงานอยู่แถวบางนาพอดี ก็เลยจะแวะเข้าไป ชมวิวข้างในหน่อยนะฮะ มากับไบกี้น้อยฮะ ซ้อนอยู่ข้างหลังนะฮะ ไบกี้น้อย หลับไปยังไม่รู้ ขับมอเตอร์ไซค์มันสะดวกอย่างคือได้จอดไหนก็ได้จอดเลย จะถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ถ่ายเลย จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันคล่องตัวนะฮะ เพราะว่า เราต้องการทำเวลานะฮะ ทำเวลาแบบ คือว่าไม่ได้เน้นซิ่งเน้นอะไร เพราะเห็นผมขับแล้วก็ไม่ได้ซิ่งนะฮะ เพราะว่าผมก็ขี่แบบ ชิลๆนะฮะ คือเราเน้นต้องการจอดสะดวกสบายถ่ายรูปได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะใกล้จะถึงแล้วนะ เดี๋ยวสังเกตเห็นรู้สึกป้ายมันจะอยู่ขวามือนะ วันนี้ที่จับโทรศัพท์จะสูงไปนิดนึงอะ สูงเกือบถึงกระจกนะ ไปเปลี่ยนที่จับโทรศัพท์มาใหม่ก็เลยสูงไปหน่อย นี่ ขับรถไม่ใส่หมวกกันทั้งนั้นเลย น่าจะอยู่ขวามือนะฮะ ขวามือที่ผมเลี้ยวเข้าไปจอดก่อนนะฮะ วันนี้เรามาเดินป่า ในกลางกรุงเทพเลย เย็นไหม เข้ามาในเย็นเย็น
งั้นเดี๋ยวเขาออกไปเอากันนะ
อุ้ยอย่างสวยอะ
ข้างบนอะ
ทางขึ้นนี่ต้นไม้ห้อยลงมาสวยนะฮะ เหมือนกับเดินขึ้นเขาเลย
ตรงนี้วิวมุมสูง สวยไหม
นี่ ไม่ถูกกับตัวนี้
ฮะ
เดี๋ยวโดนต่อย
ผึ้ง <laughs> ตรงนี้เป็นแปลงสวยนะแปลงเกษตรหรือเปล่า นั่งตรงนี้ มุมดี มุมดีวิวสวย เฮ้ยถ่ายรูปสวยนะตรงเนี้ย มาถ่ายรูปเลยนั่งนั่น นี่วิวสวยนะ
นี่เหรอ
เฮ้ยมีดอกไม้ข้างบนด้วย
นี่
มีผึ้งเอ้ยอะไรวะผีเสื้อบินด้วย
มันเป็นดินนะเนี่ย มันเป็นภูเขาเนี่ยอะไรนี่แล้วเขาก็ทุบนี้ ตอนแรกเลย ต้นอะไรมันเรียงๆก็ไป
เฮ้ยนี่ ติดกำแพงเลย
สวยดีเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราขึ้นทางโน้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดินไปข้างในนี่ว่ะ
นี่อันนี้
นี่เข้ามาในป่าแล้วนะฮะ มีเจลล้างมือก่อนขึ้นไป
นี่ไง
อันนี้แผนที่ป่ะ ภูมิศาสตร์อะไรมีจุด เฮ้ยมันมีนี่หอชมวิวข้างบนด้วยเดี๋ยวขึ้นไปบนหอชมกัน
นี่ไงนี่ไง
ไปดูหอชมเนี่ยวะ
สงสารป่าในกรุง
กรุง
กรุง
ผมตา
เดี๋ยวพ่อ เขาฝนตกเหรอหรือว่าเขารดน้ำอยู่
มีเสียงน้ำตกตรงนู้นด้วย
เห็นไหมเจอเงินตัวทอง ตัวใหญ่
ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะ
ห้ามเล่นใช่ไหม ปลาเหรอ
เฮ้ยมีน้ำตกเล็กๆด้วย เนี่ย
เขาถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวเขา อ๋อเขาทำ
มุมดีอ่ะ นกที่พบในบริเวณพื้นที่โครงการป่าในกรุงนะฮะจะมีเนี่ย นกเอี้ยงด่าง นกกะอะไรวะ
ไหน
กระติกขี้หมู
<laughs>
มีด้วยเหรอกระติก
นกกระติบ
แล้วก็นกอีอะไร
กระติกอะไรติ๊บไม่ใช่เหรอเนี่ย
เสือสีน้ำตาล
นกกระติบขี้หนู
นกกระจิบ
ขี้หมู
อุ้ยเยอะแยะเลยนก
นกกางเขนบ้าน นกนางแอ่นบ้าน นกอะไร นกอีแพดเหรอ อีแค่ แทบ
นกปอดประหลอดหน้านวล
แท้เดียวกัน
เอ้ยมีด้วย
ฮะไหนไหนไหน
มันคือยังไงเนี่ย
นกปอบ ปลอด นกปลอดหน้านวล
ประหลอด
ปลอดเหรอ
ประหลอด
ต้องรอเรือ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขียนอ่านแล้ว ตกภาษาไทย
รอเรือต้องให้ชัด
เดี๋ยวรอให้เขาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายให้หนู
เดี๋ยวเขาถ่ายก่อน
ให้ถ่ายให้หนูเลย
เดี๋ยวเพิ่งขึ้น
ชุ่มชุ่ม
อ้าวนั่งแล้วถ่ายวิดีโอไม่ต้องถ่ายรูปแล้วเดินวิดีโอไปเลย อะไรสาวๆเดินเพียบ
ตอนนี้วันศุกร์
<laughs> วันนี้มีสาวๆเดิน
การมองแต่สาวๆวันพฤหัสบดี
นี่
แล้วก็รีบเดิน ไป อุ๊ย เก็บขี้เหล็กไปแกง
วิวสวยดี
หนึ่ง สอง ไปเลยเดินเดิน
ใครจะเดินขึ้นไปหอคอยนู่นได้บ้าง <laughs> สูงนะเสียวนะ
เดินขึ้นได้ทุกคน
แต่ขึ้นมันเสียวเวลามันหมุนทางมันยังไงไม่รู้
ต้นขี้เหล็กด้วย วิ่งยากสูงบ้าง วิ่ง อันนี้มันมีไฟ
คอยไปสา นู่น
ขึ้นไปไหม
สูงว่ะ
นี่ไงมีคน
ต้องขึ้นไปถ่ายได้ละ
นี่ตรงนี้
ถ่ายไว้ได้ถ่ายได้
นี่ตรงนี้
นี่
มันมีมดแหละ
สวยอ่ะ ดูดิ เดินเล่นในป่านี่บางทีเดินเล่นมันแก้เครียดได้แก้แบบว่า ผ่อนคลายได้นะ มันไม่ได้เครียดอะไรแต่มันผ่อนคลาย รู้สึกว่ามันดีนะผ่อนคลายดี <laughs> พาท่านผู้ชมมาเดินป่านะ
ปลาไหม
มีเสียงน้ำด้วยนะ เสียงน้ำ
ว่าน่าจะมีปลาเนาะ ปลานะอันนี้
อันนี้คืออะไร
อันนี้บ้านหนูเรียกใบส้มปล่อย โอ้ไม่ใช่ใบส้มปล่อยใบส้มเสี้ยน
ใบส้ม ใบส้มเสี่ยง
ส้มเสี้ยน
ส้มนั่นแหละ
ถ้าเป็นอีสุกอีใสก็เอาไปต้มอาบก็หาย
เหมือนกันแหละ
ต้นใหญ่มากเลย
ผมไม่กลัวความสูงอยู่แล้ว
จ้า
ท้าทาย เบกินน้อย
ขึ้นทำเขาย้อยยังเวียน
แต่มันจะเวียนหัวหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปขึ้นถ่ายอย่าเพิ่งเบื่อนะ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นไปถ่ายข้างบนถ่ายวิวมาข้างล่างจะได้ดูว่ามันสวยแค่ไหนนะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป ดูข้างบนกัน นี่ยังไม่สูงเท่าไหร่นะอันนี้ขึ้นมาครึ่งตึกเอง ครึ่งชั้น ถ่ายดูสาวๆนู่น แอบถ่ายสาวๆ <laughs> นี่สวยนะวิว บรรยากาศสีเขียวเลยนะร่มรื่นอ่ะ เดี๋ยวไปมาถึงครึ่งตึกเอง เดี๋ยวเราไปต่อ ถึงละ เหนื่อยเลย โอ้ สุดยอด เวลาเราขึ้นมาบนสุดแล้ว เหนื่อย
<laughs> หมดแรง
เห็นมือข้างล่าง เห็นทั่วเลย
นู่นเป็นกรุงเทพหมดเลย บ้านเราอยู่ตรงไหนวะ
ขึ้นมาแล้วครับวิวสวยนะคุ้มเลยที่ได้ขึ้นมานะ สุดยอดเลยฮะ เห็นข้างล่างชัดแจ๋วเลย คุ้มค่าที่ได้เดินขึ้นมาเหนื่อยนิดนึง
ยืนสักพักหนึ่งอะดูวิวน่ะ เมื่อกี้เราไปอยู่ตรงนู้น นี่โครงการป่าในกรุงปตท.นะ ศูนย์การเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ โอ้ยลมเย็นสวยมากเลย รู้สึกมันแกว่งๆ <laughs> เสียวว่ะ แกว่งได้ด้วย มันไม่ได้แกว่งหรอกเราคิดไปเอง นี่เราลงมาหน่อยนะจะเห็นสะพานเมื่อกี้ไม่เห็นมันสูงเกินมองไม่เห็นสะพาน เราลงมาข้างล่างเดี๋ยวเราจะเดินไปลงเดินดูป่ากันนะครับไป
หัว
เหนื่อยเลย ตัดลงมาแล้ว
ไปปะ
ตัด มีน้ำตกด้วยนะ นี่มีน้ำตกด้วย สุดยอด จ้ามีน้ำตกด้วย <laughs> น้ำตกในกรุงเทพ น้ำตกเล็กน้ำตกจำลองเล็กๆ เขาเรียกลำธาร <laughs> แต่มันคล้ายน้ำตกอ่ะมันมีหินมีอะไรอ่ะ
มีเล็กๆไงก็อย่างเงี้ยแหละลำธาร แต่ถ้าเป็นน้ำตกมันจะใหญ่กว่านี้
เสียงน้ำไหล
โอ้ยนั่งสบายเลย เย็นมากเลยอ่ะ
เย็นไหม
เย็น
นั่งสมาธิได้มานั่งสมาธิสักชั่วโมงได้เลย <laughs> คนว่างๆนะไม่มีทำอะไรแบบ หลังจากหยุดงานมานั่งเล่นได้นะ
ไม่รู้เม็ดอะไรมากเลย
วันนี้พาไบกี้มาลุยป่านะ
อันนี้ลูกอะไร ตรงนั้นอะ ตรงกำแพงอะ ตรงกำแพง
ไป เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงกำแพงกัน กำแพงที่เขาชอบถ่ายรูปกัน
มาก อยากไปทำ ระวังต้นหน่อย
นี่เป็นสะพานไม้ข้ามไปฝั่งนู้น
เหมือนน้ำทะเลเลย นี่แกสอนร่วงลงมาไม่ใช่ เห็นเหรอ
ลำพูน
ชื่อไทยลำ
เฮ้ยลำพูนนี่แก้โรคผิวหนังได้นะแก้
ต้นแนว
เอาไปต้มเข้ามารู้สึกเย็นนะออกซิเจนเยอะนะ <laughs> เย็น
ชาวบ้านในปราสาท
อากาศบริสุทธิ์ดี นี่ทางเดินไปทางไอ้ ที่ทางออกอะ
มีโซลาร์เซลล์ ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์
ที่นี่ใช้มีแผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานจากพระอาทิตย์แสงอาทิตย์นะ พลังงานความร้อนโซลาร์เซลล์
นี่นะ โอ๊ยเปียกอ่ะ นั่งไม่ได้มันเปียก
ตรงนี้ก็สวยนะมุมสวยมากเลย นี่ จะถ่ายให้มาพากันถ่าย <laughs> ถ่ายอัพกันลงใหญ่เลยนะ กำแพงสวยนะดูดิ กำแพงออกแบบต้นไม้
เราหมายถึงเรากำแพงเมืองจีน
คล้ายๆกำแพงอะไรสักอย่าง <laughs> กำแพงมีต้นไม้สวยนะมันดูแล้วมันเดินแล้วมันเย็นดีรู้สึกมันเย็น
ก็
มาเที่ยวกันได้นะป่ากลาง
มีมะพร้าวด้วยอ่ะ มีมะพร้าว
อะไรนะ
มะข้อ
ข้อคืออะไร
ก็บ้าน คอยเอิ้นมะข้อ ที่
ที่นี่มี อะไรอ่างล้างมือยังสะอาดเลยนะดูถูกหลักอนามัย <laughs> ที่ล้างมือแบบเหยียบเท้าเลยนะใช้เท้าเหยียบเลย
สาธิตให้ดู
สาธิตเหยียบ เหยียบแล้วน้ำจะไหลนะฮะ
มีเกลียวด้วย นะเกลียว
เหยียบแล้วมีน้ำไหลนะครับเพราะว่าป้องกันมืออะไรนะ ติดอะไร
ช่วงนี้โควิดระบาด
ใช้เท้าเหยียบนะฮะสุดยอดเลย
แล้วจะไปว่าท่านเราว่า
โอเคเรากลับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ว่า กลับแล้ว เราออกมาแล้ว ออกมาข้างนอกรู้สึกมันร้อนหน่อยข้างในเย็นนะฮะ ยุงตัวเล็กๆไปวันนี้เรากลับก่อนเราออกมาจากป่ากลางกรุงศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติปตทนะฮะ เดี๋ยวเรากลับเลยแล้วกันครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับวันนี้วันสบายๆนะฮะเที่ยวใกล้ๆบ้านนะฮะจะได้ไม่ ไปไกลเหนื่อย ไปแล้วครับขอบคุณครับ